รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ The One and Only อีซูซุเปิดเวทีแห่งจินตนาการ ชวนน้องๆระดับมัธยมศึกษาทั่วประเทศ ปลดปล่อยไอเดียสุดคูล ถ่ายทอดความเป็นไทย ผ่านงานศิลปะดิจิทัล ในโครงการ อีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มตีเพชรโดยบริษัทตีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ผนึกกำลังกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ เปิดโอกาสให้เยาวชนระดับมัธยมศึกษา ได้แสดงศักยภาพ ด้านความคิดสร้างสรรค์ ผ่านการประกวดวาดภาพดิจิทัล หรือ digital painting ภายใต้แนวคิดซอฟต์พาวเวอร์ไทย หลากหลายกว่าที่คุณคิด โครงการนี้เปิดกว้างให้นักเรียนจากทั่วประเทศ ได้ร่วมตีความความเป็นไทย ในมุมมองของคนรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม วิถีชีวิต ความเชื่อ อาหาร ดนตรี ศิลปะ หรืออัตลักษณ์ร่วมสมัย ที่สามารถต่อยอดเป็นพลังสร้างสรรค์ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก ถือเป็นเวทีที่ท้าทาย ให้เยาวชนได้ปลดปล่อยจินตนาการ ผ่านลายเส้นดิจิทัล ถ่ายทอดซอฟต์พาวเวอร์ไทย ในแบบที่ทันสมัย เป็นสากล และไร้ขีดจำกัด พร้อมสะท้อนตัวตนของสังคมไทยในยุคปัจจุบันอย่างสร้างสรรค์สำหรับน้องๆที่สนใจ สามารถส่งผลงานเข้าร่วมประกวดได้ง่ายๆ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อีซูซุยูธรีเลชั่น ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยผลงานที่โดดเด่น และสามารถสื่อสารแนวคิดตามหัวข้อได้อย่างยอดเยี่ยม จะมีสิทธิ์คว้ารางวัลทุนการศึกษา พร้อมโล่ประกาศเกียรติคุณ รวมมูลค่ารางวัลกว่า ห้าแสน บาท สำหรับรางวัลประกอบด้วย รางวัลชนะเลิศจำนวน สอง รางวัล จากระดับการศึกษาละ หนึ่ง คน รับทุนการศึกษารางวัลละ ห้าหมื่น บาท พร้อมโล่ประกาศเกียรติคุณ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจำนวน สอง รางวัล รับทุนการศึกษารางวัลละ สามหมื่น บาท พร้อมโล่ประกาศเกียรติคุณ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองจำนวน สอง รางวัล รับทุนการศึกษารางวัลละ สองหมื่น บาท พร้อมโล่ประกาศเกียรติคุณ รางวัลชมเชยจำนวน สิบสี่ รางวัล จากระดับการศึกษาละ เจ็ด คน รับทุนการศึกษารางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท พร้อมโล่ประกาศเกียรติคุณ และรางวัล Popular Vote จำนวน สิบ รางวัล จากระดับการศึกษาละ ห้า คน รับทุนการศึกษาคนละ สองพันห้าร้อย บาท นอกจากนี้เยาวชนทุกคนที่ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดจะได้รับประกาศนียบัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-certificate ตั้งแต่รอบคัดเลือกเพื่อเป็นกำลังใจ และสามารถนำไปใช้เป็นผลงานประกอบแฟ้มสะสมผลงาน หรือ portfolio สำหรับการศึกษาต่อในอนาคต นี่คืออีกหนึ่งโอกาสสำคัญ ที่จะได้แสดงพลังความคิดสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ ร่วมบอกเล่าเรื่องราวซอฟต์พาวเวอร์ไทยในแบบที่โลกต้องหันมามอง สมัครและส่งผลงานได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีซูซุยูธรีเลชั่น ดอท คอม
เมื่ออยู่บนจุดสูงสุด เป้าหมายต่อไปคุณไม่ได้แข่งกับใคร นอกจากตัวคุณ Mu X The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต
All New Suzuki Fronx Too hot to handle. New Isuzu X Series สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force ร้อนแรงเป็นเรื่อง
ชีวิตมีเรื่องน่ายินดีอยู่ในสิ่งที่ไม่รู้จัก Experience the Force All New Mitsubishi X-Force H E V.
ความสุขที่เติมเต็มชีวิตได้มากกว่า อยู่ใกล้กว่าที่คิด What life truly means. New Honda C R V E H E V.
New Isuzu D-Max Highlander ขับสบาย แม่นยำกับพวงมาลัยไฟฟ้า พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา New Isuzu D-Max Highlander The one and only หนึ่งเดียวเท่านั้น
นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Togetherness Redefined.
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการกีฬาแห่งประเทศไทย ผนึกกำลังพันธมิตรภาครัฐและเอกชน แถลงข่าวนับถอยหลัง การแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก รายการ พี ที กรังด์ปรีซ์ ออฟ ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบหก โดยประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพสนามทดสอบก่อนเปิดฤดูกาล ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ และการแข่งขันสนามแรกของฤดูกาล ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ ภายในงานมีการเปิดตัวถ้วยรางวัล MotoGP สนามประเทศไทย สองพันยี่สิบหก อย่างเป็นทางการ ซึ่งออกแบบเชิงสัญลักษณ์เปรียบเสมือนคบเพลิง แห่งการเปิดศักราชใหม่ ถ่ายทอดบทบาทไทย ในฐานะสนามเปิดฤดูกาล ผสาน track layout สนามช้าง สีธงชาติไทย และลายผ้าพระราชทาน สิริวชิราภรณ์ สะท้อนพลังแห่งวัฒนธรรมท้องถิ่น สู่เวทีเวิลด์กรังด์ปรีซ์ ดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยระบุว่าการเป็นสนามเปิดฤดูกาลต่อเนื่อง สะท้อนศักยภาพการจัดการแข่งขันระดับโลก และเป็นเครื่องมือขับเคลื่อน sport tourism สร้างเม็ดเงินหมุนเวียนทางเศรษฐกิจกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท ด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ย้ำว่า MotoGP คือ World Event สำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพจากทั่วโลก ถ่ายทอดภาพลักษณ์ประเทศไทย สู่กว่า สองร้อย ประเทศ เบนลี่แบงคอกโดยบริษัท เอ เอส Auto Service จำกัด ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์เบนลี่อย่างเป็นทางการ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ประกาศปรับราคาจำหน่ายรถยนต์ รุ่น New Continental จี ที และ New Flying Spur ขุมพลัง วี แปด Hybrid การปรับราคาครั้งนี้เป็นผลจากโครงสร้างภาษีสัมปทานมิตรใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ลดอัตราภาษีรถยนต์ไฮบริดแบบปลั๊กอินในกลุ่มเครื่องยนต์ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรขึ้นไป เหลือเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อสนับสนุนรถยนต์พลังงานสะอาด โดย New Continental จี ที ปรับราคาจากเดิมเริ่มต้น ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาท ลดลงกว่า สามจุดห้า ล้านบาท เหลือเริ่มต้น สิบแปดจุดสี่ ล้านบาท ขณะที่ New Flying Spur ปรับราคาจาก ยี่สิบจุดสอง ล้านบาท เหลือเริ่มต้น สิบหกจุดเก้า ล้านบาท ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสำรองเวลาทดลองขับได้ที่ Bentley Bangkok จากัวร์แลนด์โรเวอร์ชวนนักสะสมและคนรักรถ ร่วมเป็นเจ้าของรถยนต์คลาสสิกระดับตำนาน ส่งตรงจากสหราชอาณาจักร บริษัทอินสเคปประเทศไทยจำกัด ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์จากัวร์และแลนด์โรเวอร์อย่างเป็นทางการ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เดินหน้าสนับสนุนนโยบายภาครัฐในการนำเข้ารถยนต์โบราณ อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมรถยนต์คลาสสิกและยกระดับประเทศไทย สู่การเป็นศูนย์กลางรถโบราณในภูมิภาค เปิดโอกาสให้นักสะสม และผู้ที่หลงใหลในยนตกรรมระดับตำนาน ได้เป็นเจ้าของรถยนต์คลาสสิกจากแบรนด์จากัวร์และแลนด์โรเวอร์รุ่นไอคอนิกที่ผ่านการคัดเลือกและรับรองจากโรงงาน พร้อมบริการจัดหารถนำเข้า และดูแลหลังการขายแบบครบวงจร รวมถึงการบูรณะและปรับสภาพรถยนต์คลาสสิกตามมาตรฐานโรงงาน รถยนต์คลาสสิกทุกคันที่นำเข้า มีประวัติชัดเจน ตรวจสอบได้ พร้อมใบรับรองความถูกต้องจากโรงงาน หรือ Certificate of Authenticity ครอบคลุมหมายเลขตัวถัง เครื่องยนต์ และสเปคดั้งเดิม นอกจากเป็นยนตกรรมระดับตำนานแล้ว ยังถือเป็นสินทรัพย์การลงทุนที่มีมูลค่าในระยะยาว ผู้ที่สนใจรถยนต์คลาสสิกจากจากัวร์และแลนด์โรเวอร์สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานใหญ่พระรามสี่ และโชว์รูมแลนด์โรเวอร์บูติกชั้นสอง ศูนย์การค้าสยามพารากอน หรือเว็บไซต์ แลนด์โรเวอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช บริษัทธนบุรีนอยเซินจำกัดในเครือกลุ่มธนบุรี ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์แบรนด์จีลี่อย่างเป็นทางการในไทย จัดงาน Investor Forum เปิดแผนธุรกิจระยะยาว มุ่งสร้างการเติบโตอย่างแข็งแกร่ง และยั่งยืน ด้วยศักยภาพของจีลี่ในฐานะผู้นำยนตกรรมระดับโลก ผสานประสบการณ์กว่า แปดสิบห้า ปี ของกลุ่มธนบุรี นายณรงค์ศรีตลายน ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทธนบุรีนอยเซินจำกัดกล่าวว่า จุดแข็งของ GEELY คือรถยนต์ไฟฟ้าคุณภาพสูง เทคโนโลยีล้ำสมัย และการออกแบบที่โดดเด่น ควบคู่ความเข้าใจตลาดไทย พร้อมเน้นย้ำความสำคัญของความร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ เพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน และส่งมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า ภายในงานยังได้เผยแผนเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า อย่างน้อยปีละหนึ่งรุ่น พร้อมขยายโชว์รูม และศูนย์บริการให้ครบ หกสิบห้า แห่ง ทั่วประเทศภายในปีนี้ รวมถึงการเปิดโชว์รูมเรือธงแห่งแรกในไทย อีซูซุเดินหน้าสนับสนุนการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดสงขลาอย่างต่อเนื่องภายใต้แนวคิดอีซูซุเคียงข้างคุณเคียงคู่ไทยโดยก่อนหน้านี้ได้มอบเงินบริจาคในนามมูลนิธิกลุ่มอีซูซุแก่มูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เพื่อร่วมบรรเทาความเดือดร้อนและส่งต่อกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยพร้อมกันนี้กลุ่มตีเพชรและผู้จำหน่ายอีซูซุทั่วประเทศยังได้สนับสนุนสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นรวมมูลค่ากว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทและจัดส่งรถปิกอัพ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ดัดแปลงพิเศษจำนวน สี่ คัน ลงพื้นที่เพื่อกระจายความช่วยเหลืออย่างทั่วถึง คุณวิชัย สินอนันต์พัฒน์รองประธานมูลนิธิกลุ่ม Isuzu เป็นผู้แทนมอบเงินบริจาคเพิ่มเติมจำนวนกว่า ห้าแสน บาท เพื่อสนับสนุนการฟื้นฟูหลังอุทกภัยในจังหวัดสงขลานอกจากนี้ Isuzu ยังเดินหน้ามาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบโดยการบริการตรวจเช็ครถฟรีพร้อมส่วนลดค่าแรงและค่าอะไหล่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ศูนย์บริการ Isuzu ทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน Isuzu ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด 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 เมื่อเร็วๆนี้บริษัทในเครือไพมัสกรุ๊ปนำโดยนายณัฐวุฒิตั้งคารวะคุณประธานบริษัทพร้อมด้วยนายจิรพลรุจิวิพัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัทในเครือไพมัสกรุ๊ปและนายสราวุธชัยมังกรรองกรรมการผู้จัดการบริษัทไพมัสออโต้เฮาส์จำกัดร่วมมอบเงินสมทบจำนวนหนึ่งล้านบาทจากการจัดกิจกรรมการกุศลในกลุ่มลูกค้ารถยนต์เครือไพมัสกรุ๊ปประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่กองทุนห้องผ่าตัดโรงพยาบาลศิริราชโดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์นายแพทย์ธวัชชัยอัครวิพุทธรองคณบดีและผู้อำนวยการโรงเรียนแพทย์ศิริราชรองศาสตราจารย์นายแพทย์นฤทธิ์กิจนรงค์รองหัวหน้าฝ่ายบริการภาควิชาจักษุวิทยาและศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์วิประวิปากสิทธิ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาโลหิตวิทยาและอองโคโลยีภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นผู้แทนรับมอบณโรงพยาบาลศิริราชเรื่องรถให้ไพมัสดูแล ฮุนไดมอเตอร์ตอกย้ำความเป็นผู้นำอุตสาหกรรมยานยนต์โลก ด้วยการติดอันดับ World Best Company สองพันยี่สิบห้า จากนิตยสาร TIME อันดับที่ สามสิบสาม จาก หนึ่งพัน บริษัททั่วโลก สะท้อนความแข็งแกร่งทั้งด้านธุรกิจและนวัตกรรม พร้อมขยับขึ้นสู่อันดับ สามสิบ ของ Interbrand Best Global Brand ด้วยมูลค่าแบรนด์กว่า ยี่สิบสี่จุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เติบโตต่อเนื่องยาวนานถึง สิบหก ปี ฮุนไดเดินหน้ากลยุทธ์หลายเทคโนโลยี หลายทางเลือก ครอบคลุมทั้งรถยนต์ไฟฟ้า ไฮบริดและไฮโดรเจน ผ่านโมเดลสำคัญ อย่าง Ioniq ไนน์ และ All New Nexo พร้อมผลักดันเทคโนโลยีไฮโดรเจน สู่การใช้งานจริง ในระดับอุตสาหกรรมสำหรับประเทศไทย ฮุนไดยืนยันการลงทุนระยะยาว เตรียมตั้งโรงงานประกอบรถยนต์ และแบตเตอรี่ มูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านบาท รองรับการขยายตลาด อี วี และไฮบริดในอนาคต พร้อมให้ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นอีกหนึ่งปีที่ต้องจับตาทิศทาง เทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตจากฮุนไดอย่างใกล้ชิด
New Isuzu D-Max Space Cab แรงแต่ประหยัดสุดๆ ไปกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force ใส่สุดกับงาน เต็มที่กับชีวิต New Isuzu D-Max Space Cab The one and only หนึ่งเดียวเท่านั้น
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ นักขับมือใหม่ นักขับโลกใหม่ คุณพ่อมือใหม่ คุณแม่พันธุ์ใหม่ อร่อยรูปใหม่ อร่อย challenge ใหม่ นักช็อปสูตรใหม่ อุ๊ย เจอรักใหม่ด้วย พี ที เปิดรับทุกความสดใหม่ มาจอยปลา
ชีวิตมีเรื่องน่ายินดีอยู่ในสิ่งที่ไม่รู้จัก Experience the Force All New Mitsubishi X-Force เอช อี วี
All New Suzuki Fronx.
New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ใหม่พวงมาลัยไฟฟ้า พร้อมมุมมองแบบ สามร้อยหกสิบ องศา New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ The one and only หนึ่งเดียวเท่านั้น
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ พี ที เปิดรับทุกความสดใหม่ มาจอยปลา
วันนี้ก้องก็มาอยู่กันที่การ test รถ Geely Riddara นะครับผม ด้านข้างกล้องนี้นั่นคือ Riddara Econ นะครับผม ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นน้องที่โคลนมาจากพี่ใหญ่ อาร์ ดี ซิก นะครับผม ก่อนหน้านี้ Riddara ได้เปิดตัว อาร์ ดี ซิก ไปต้องบอกเลยว่าเนื้อหอมมากๆ เป็นกระบะไฟฟ้า อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มียอดขายอันดับหนึ่งในประเทศจีนเลยนะครับผม ส่วน Riddara ตัว Econ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ใช้คำว่าตัดฟีเจอร์บางอย่างที่ไม่จำเป็นออก เพื่อให้มีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกสังเกตได้เลยว่ากระจังหน้าจะมีความแตกต่างกับพี่ใหญ่นั่นก็คือ อาร์ ดี ซิก นะครับผม ตัวโลโก้จะขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ และจุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดมากเลยนะครับนั่นก็คือล้อนะครับ จากล้ออลลอยเนี่ยจะกลายเป็นล้อเหล็กนะครับ และภายในก็จะมีการตัดฟีเจอร์ที่อาจจะไม่ได้จำเป็นกับการใช้งานออกนะครับ เรื่องของความหรูหราเนี่ยจะลดลงไปนิดหนึ่งนะครับ แต่บอกเลยว่าการใช้งานยังครบครันพร้อมลุยทุกที่เหมือนกันครับ และแน่นอนว่ารุ่น Econ นี้ก็จะมีระบบการขับเคลื่อนให้เราเลือกถึงสองแบบ มันก็คือการขับเคลื่อนแบบสองล้อ และการขับเคลื่อนแบบสี่ล้อ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารุ่น อาร์ ดี ซิก จะเป็นพี่ใหญ่จะมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหน จุดแรกที่เราสังเกตได้ชัดมากๆนั่นก็คือล้ออลลอยนะครับผม ล้ออลลอยของ อาร์ ดี ซิก ที่เป็นพี่ใหญ่เนี่ยจะดูมีความหรูหรามากกว่านะครับ และกระจังหน้าที่มีความแตกต่างกัน เพราะว่าโลโก้ของ Riddara เนี่ยจะอยู่ที่กระจังหน้าเลย และแน่นอนว่าไฟหน้าตัวนี้มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับผม ตัวนี้จะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย ส่วนด้านในไม่ต้องพูดถึงความหรูหรามาพร้อมจัดเต็มมากกว่าอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการขับขี่ความแตกต่างของทั้งสองรุ่นนี้เป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลยครับ ตัว อาร์ ดี ซิก Econ รุ่นขับเคลื่อนสองล้อเนี่ยมีความจุแบตเตอรี่อยู่ สอง รุ่นให้เราได้เลือกกันนะครับ นั่นก็คือรุ่น หกสิบสาม กิโลวัตต์อาวและรุ่น เจ็ดสิบสามจุดเก้า กิโลวัตต์อาวนะครับ สองรุ่นนี้สามารถขับเคลื่อนได้ระยะทางค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรเลย นั่นก็คือระยะทางวิ่งสูงสุดในมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี อยู่ที่ สามร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตร และ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตร เรียกกันได้ว่าห่างกันเกือบ หนึ่งร้อย กิโลนะครับผม ส่วนในรุ่น โฟร์ wheel drive ก็จะมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดเก้า กิโลวัตต์อาวและสามารถขับเคลื่อนได้ระยะไกลสุดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร ส่วนพี่ใหญ่อย่าง อาร์ ดี ซิก เนี่ยมีให้เลือกถึง สอง แบบนั่นก็คือ two wheel drive และ four wheel drive และทั้ง สอง แบบเนี่ยก็ยังมีอีกถึง สอง รุ่นย่อยนะครับ two wheel drive ระบบขับเคลื่อนล้อหลังมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สอง รุ่นให้เราเลือกนะครับ รุ่นแรกก็คือ เจ็ดสิบสาม กิโลวัตต์อาวสามารถวิ่งในระยะทางสูงสุดได้ที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็คือมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ แปดสิบหก กิโลวัตต์อาวสามารถวิ่งในระยะสูงสุดได้ที่ ห้าร้อยสาม กิโลเมตรนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น four wheel drive เนี่ยจะมี สอง รุ่นด้วยกัน รุ่นแรกมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดเก้า กิโลวัตต์อาววิ่งได้ที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร และพี่ใหญ่สุดรุ่นท็อปมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ แปดสิบหก กิโลวัตต์อาวสามารถวิ่งได้ที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ในส่วนของ Riddara Econ ที่ก้องมองว่านี่คือกระบะที่คุ้มค่าที่สุดอีกรุ่นหนึ่งเลย เพราะมีราคาค่าตัวอยู่เพียงแค่ เจ็ดแสน ต้นๆ แต่ได้ฟังก์ชันและฟีเจอร์ที่ค่อนข้างครบจบและพร้อมในการใช้งานในชีวิตประจำวันเลย เอาละครับคุณผู้ชมหลังจากที่เมื่อกี้ก้องได้ไป test drive ริดาร่ารุ่น Econ และรุ่น อาร์ ดี ซิก ที่เป็นพี่ใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่า ริดาร่าที่เราได้ test กันรุ่น Econ เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง รูปแบบนั่นก็คือรูปแบบที่บรรทุกสัมภาระทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลกรัมอยู่ด้านท้าย และตัวที่ไม่ได้บรรทุกสัมภาระนะครับบอกเลยว่าการบรรทุกสัมภาระและไม่ได้บรรทุกสัมภาระเนี่ยมีความแตกต่างกันน้อยมาก ซึ่งสิ่งนี้บอกอะไรกับเรา สิ่งนี้บอกเลยว่าฟีเจอร์และช่วงล่างการทำงานของตัวรถเนี่ยซับแรงการสั่นสะเทือนแล้วก็ควบคุมตัวรถเนี่ยให้เรามี feeling ในการขับขี่ไม่รู้สึกว่ามันมีอาการโยนเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเลข เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเนี่ยไม่ได้เป็นตัวเลขที่น้อยนะครับเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆนะครับถ้าเป็นรถกระบะทั่วไปรถกระบะสันดาปเนี่ยบอกเลยว่าเราต้องมีอาการรู้สึกแล้วว่ามีอะไรหน่วงๆอยู่ที่หลังรถนะครับผมมีอาการแบบโยนๆเวลาเราอยู่ในพื้นที่ที่มีความขรุขระนะครับแต่การขับตัวเนี้ย ทั้งทั้งที่มีสัมภาระอยู่จำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเนี่ยบอกเลยว่าแทบไม่รู้สึกเลยครับผม แล้วถ้าไปพูดถึง ริดาร่า อาร์ ดี ซิก ที่เป็นพี่ใหญ่ระบบขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อเนี่ยบอกเลยว่ามีความแตกต่างอย่างชัดเจนในการขับเคลื่อนที่ เป็นจังหวะ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะครับ รถเนี่ยมีการควบคุมที่ดีมากๆ ใช้คำว่าเสียอาการได้น้อยมากถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ขรุขระและเป็นรูปแบบที่มีก้อนกรวดและทรายเป็นดินนะครับผม การขับขี่รูปแบบที่เราต้องการสมรรถนะแบบสูงๆเนี่ยตรงนี้บอกเลยว่าเห็นได้ชัดมากๆครับ แต่ถ้าเกิดผู้ประกอบการคนไหนต้องการนำรถไปใช้ในเชิงพาณิชย์เนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องรีดสมรรถนะของรถออกมาขนาดนั้น ซึ่งแน่นอนว่า ริดาร่าตัวนี้ที่เป็นรุ่น Econ เนี่ยมีให้เลือกถึง สอง รุ่นก็คือรุ่นขับเคลื่อนสองล้อและสี่ล้อตอบโจทย์แน่นอนครับผม
Amarin Tiwi.